มีใครบ้างครับ
โอเค รายงานตัวนะคะวันนี้มีใครบ้างเอ่ย
มีผมการเดียนกิตอีวาแล้วก็ตุ๊ดแล้วก็เคียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮัลโหลชื่อด้วย
แล้วก็ไอ้แป้ง
โอ้โห
อ้าวแล้วไม่มีผมเหรอ
เป็นไออีกแล้วอะ
ฮะ
ไม่มีผมเหรอ
มีเคียวไงเคียว Haruhi-hi
เดี๋ยว น้องเคียวต้องทิ้งไว้กลางขอบเวที
เดี๋ยวผมนายเคียวหวยเคียวคนเดียวแค่เบคแขนซอยแล้วเคียวกุ้ง
เฮ้ยแฟนคลับพูดได้
เฮ้ย
โอ้โห
ยอดเลยแล้วก็น้องตุ๊ด
โคตรแฟนคลับเลย น้องตุ๊ด
สตีเบลโล
ค่ะ STER PINX นะคะ
เติมพิง
จีสติงจีสติง
น่ารัก ดูสวยสุดในห้องนี้แล้ว
แล้วก็ไอเชี่ยแป้ง
เฮ้ย
ทำไมใจร้ายอ่ะ
สุภาพกับเราหน่อยได้ปะ
ไม่
ไอกระเด้าทีวี
เดี๋ยว
กระเด้า
ไม่ เร็วเรามาเดทเรียม
มันครับทีวี
อ่ะ
อันนี้ชื่อ part ว่า zbing Return
เออ
return อีกแล้ว
ไม่วันนี้ชื่อ
วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกม Dead Realm เรือทนแล้วนั่นขวัญ
อ๋อ
ยังไหว
เอาให้จบให้จบ
ลองได้แค่นี้จ้ะ
Dead Realm นี่ที่มันเป็นเกมไอ้สร้างฐานแล้วก็ไปตีกันป่ะพี่
นั่นมันแบทเทิลเรียม
ใช่
อ๋อ
อ๋อ
พยายามจังมึง
มึงอีกไง
เออพยายามเนาะ ไปเริ่มเลยดีกว่าใครยังไม่ได้กด ready ฉัน
เหมือนนี่เอง มาค่ะ กด ready ทีอ่ะ
อ่ะกดแล้วฮะกดแล้วฮะ
อ๋ออันนี้ฉันเหรอ
หล่อนคนเดียวละอยาก
เอากดแล้วค่ะ
เออ
ต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นถึงจะกด ready ได้
ไหว
อ๋อโอเค
หนูก็เป็นผู้หญิงนะคะ
เออ
โอเค ด่านอะไร
ไม่รู้ครับ
ลืม
Pick and Rape
แย่
ใครเป็นผี
ผม
แต่เย็นสิฉันยังไม่ทันเข้าเกมเลยหล่อนเป็น
ซุ่ม
เฮ้ยมาแล้ว
โอเคใครเป็นผีวะเดี๋ยวก่อนกูเป็นกูแล้วแหละ
เขา
เอาคุณกินผีเหรอ
เฮ้ย
หนีก่อนแล้วไปละ
จีซิงไปเร็ว
เฮ้ยแล้วไปไงพี่ไม้หลอก
ไปแล้ว ไปไหนหนีไปไหน
แล้วเล่นยังไงวะเนี่ย
หนีอย่างเดียวหาทางหนี
ด่านเนี้ยผมเซียน
อย่าหาที่ซ่อนนะให้หนีอย่างเดียวเพราะว่าผีมันมี
เร็วจีซิงตามมา
เฮ้ย
ตามอยู่ตามตูดเลยย่า
เฮ้ยแล้วพี่ไม้รอผมด้วยเฮีย
ปิดประตูไว้ดิปิดประตูไว้ดิ
กูได้ยินเสียงอะไรแล้วเปิดประตูกดไลค์อ่ะ
ปิดประตูกดอะไรอะปิดประตู
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ
ไอ้สัส เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
คลิกอย่างเดียวไม่ใช่อีนะคลิกคลิกคลิกอย่างเดียวคลิกซ้ายอย่างเดียว
กูยังไม่ออกจากที่ขังเลยรีบหนีไปไหนวะ
ไอ้
มาแล้ว
เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ
เร็ว หาที่หลบเร็ว
เดี๋ยว
ทางไหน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 เธอทางไหน
เฮ้ยพี่ไม้หายพี่ไม้อยู่ไหนวะ พี่ไม้อยู่ไหนพี่ไม้พี่ไม้
เอาตายแล้ว
พี่ไม้
นี่ไงพี่ไม้อยู่นี่ไงเขียว
อะไรข้างหลัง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 โอ้พระเจ้าพระเจ้ามาก่อนมาก่อนมาก่อน
มา
พี่ไม้อยู่ไหน
หนูไม่มี
พี่ไม้
สวัสดีค่ะบายลาก่อนนะคะโชคดีเจอกันคลิป
กูกลัว กูกลัว
เอาสับบิงโดนแล้วนี่วะ
หน้าสวัสดีค่ะ
กูกลัว
วิ่งไม่ตายเลยยังวะ
กูกลัวกูกลัว กูวิ่งอย่างเดียว <laughs> กูวิ่งกูไม่มองด้านหลังกูไม่มองอ่ะ
วิ่งไปวิ่งไป
กูไม่มองอะไรเลยกูวิ่ง
โอเคเรียบร้อย
โอเคตายสองแล้วอะไรวะ
มาคู่ตาย
เอ้ยแล้วติดอ่ะ
ตอนนี้เรากลายเป็นผีไปแล้ว
คู่
น่าเกลียดอ่ะ
เหี้ยกูวิ่งดีกว่าไอสัตว์
เออผมวิ่งหมดใครวิ่งมาตามกู มึงวิ่งทำไมอ่ะมึงวิ่งทำไมอ่ะมึงวิ่งทำไมอ่ะไอ้
มันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน เป้าหมายอยู่ข้างบนเป้าหมายอยู่ข้างบน
ไอ้ผีบ้า
เฮ้ยนู้นอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น
กูเห็นผีแล้วไอ้สัตว์
แล้วไหนดูคนยังไงอ่ะ
พี่ไม้ พี่ไม้ค่ะหนูมาหาพี่แล้ว
คลิกขวาคลิกขวา
แล้วมันจะเป็นลูกไฟเหรอ
ค่ะ
ใช่
อ๋ออย่างนี้นี่เองกูตกใจเลย
พี่ไม้ค่ะ
เฮ้ยทำไมเหลืออยู่คนเดียว
พี่ไม้ค่ะ
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วนู่นนู่นนู่น
ไหน
ลงไปข้างแล้ว
ตามล่าฆ่าพี่ไหม
ไอ้เหี้ยเคียวมึงเปลี่ยนด่าเหรอเปลี่ยนเป้าหมายทันที
ใช่ตายแล้วไงคนเรา
ตอนนี้เหลือใครบ้างอะคะ
เฮ้ย พี่ไหม พี่ไหม
ใกล้ชิบหายเลยแม่งเอ้ย
พี่ไหมรักนะ
เฮ้ยเห็นอยู่ใกล้ๆเลยอ่ะ
พี่ไหมรักนะ
รักคุย
มันหลอกล่อเรามันหลอกล่อเรามันอยู่อีกห้องนึง
พี่ไหม
นู่นข้างหลังนู่น
พี่ไหมจ๋านั่นไงนั่นไง
ไอ้มุดท่อไปแล้ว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 
เหี้ยเห็นไหมวะ
พี่ไหมจ๋า
เฮ้ย ไม่
พี่ไหม
หน้าจอกูมืดวะ
พี่ไหม
อ๋อกูยืนทำไมวะเนี่ย
พี่ไหมจ๋า
อะไร ไม่ต้องมายุ่ง
เฮ้ยมุดยังไงวะลืม
เอ้ยกด control
Control
Control control
เฮ้ย
control control
control
แล้วออกยังไงวะเนี่ยผีกระโดดได้ด้วยเหรอผีกระโดด
เออเออ
มันขึ้นบนแล้วมันขึ้นบนแล้ว
โอ้ อย่าร้องนะ
เฮ้ยทำไมเคียว
เฮ้ยไม่เข้า
ฮัลโหล
มันวิ่งเป็นลิงเลยวะ
พี่ไหม
ไอ้ แล้วกูคนเดียวทั้งแมปไอ้สัตว์
ตาย
อะไรอ่ะ ทำไมแป้งตายก่อนคนแรกวะ
โคตรกากเลย
<laughs>
แกล้งมาคู่เสร็จสิ
ไม่คือตอนแรกกำลังบอกจีว่าเดี๋ยวแป๊บนึง
แล้วหันมาก็
อุ้ย
น่ารัก
เลือกตัวละคร
อุ้ย
ใครเป็นอีกอะ
ได้ด้วยหรอ
ตอนนี้
อ้าวไอ้เคียวเป็น
ไอ้เหี้ย
เอาใช่เหรอ
ไม่ใช่
แป้งเป็น
เอ้ยไม่ใช่
ใครเป็นไอ้แป้งเหรอ
อ่ะแล้วผมอยู่ตรงหน้าพี่เลยป่ะหรือว่ารอเวลาเกิด
โอ้ยแป้งเป็นกับบิง
หนี
อ้าว
ฉันเป็นเด็ก
สิ
<laughs> ทุกคนอาจจะชอบความเป็นเด็กของฉัน
โอ้ยชิ
แล้วเนี่ย
ชอบบ้านแก
ใคร
ผมอยู่หลังใครอยู่เนี่ย
สิเอ้า แล้วใครกดบาเรียเนี่ยอ๋อฉันเอง
เหลือเวลาอีก4วิในการเดิน
อ๋อ
เฮ้ย4 วิเลยเหี้ยเรื่องนี้
เหลือเวลา
<laughs> แล้วผมเป็นผียังเนี่ย
ยัง
อ่ะยังไม่มาอีกเหรอ
นี่แป้งเป็น
อ่ะพี่แป้งเป็นเหรออ่ะไม่ใช่กูเหรอไม่ใช่กูเหรอไอ้แล้วใครบอกกูเป็นใครบอกกูเป็นเนี่ยไอ้เหี้ยกูว่า
เอาเนี่ย เอามาดามจีเป็นผีแล้วนี่
กูกลัว
ทำจี้ตายโหงก็เหรอ
กูขอโทษกูขอโทษ
เดี๋ยว
เราต้องค่อยๆหาตัวเราเป็นผีเด็กน่ารัก
กูวิ่งอย่างเดียว กูวิ่งอย่างเดียวกูวิ่งอย่างเดียว
ผมเป็นเอ็ดดี้ผีน่ารักครับ
ใครเดินใครพูดวะพี่ใหม่
แกล้งฉันเนี่ย เธอแกล้งฉันน่ะฉันเป็นวิญญาณที่เสียใจ
ฉันเป็นวิญญาณที่ทุกข์ทรมานหลอก
ฉันจะไปหา
ไอ้เหี้ยมันใกล้มากเลยสัตว์
ล้อนกันมาตั้งนาน <laughs> ใกล้เหรอใกล้แค่ไหนคือใกล้
ใจเรามากเลยอะ
อีก ไอ้ผีอยู่ข้างล่างไอ้สัสผีอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ทำไมกูมองไม่เห็นเลยวะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเจอตรงหน้าเลย
สวัสดีค่ะ
เหี้ยแม่
ไงครับพี่ไหม
แม่
อ๋ออ๋อ
โอ้ยเหี้ยเหี้ย
อ๋อ กูกลัวไงกูกลัวไงกูกลัวไงกูกลัว
อ้าวตายโหงแล้ววะ
เออ
กุ๊กกูเอ็ดดี้ผีน่ารัก
เหี้ยแล้วมันมืดมากอ่ะ
เหลือคนเดียวแล้วสินะ
เออ เออ
ไอ้เคียวเหรอวะ
ลาลาลา
กูกลัว
ลาลาลา
กูกลัว
ตอนนี้เหลือใคร
ลาลา
กู
ครับ
ลาลา
กลัว
ไอ้เคียว
กูกลัว
นู่นนู่นนู่นแยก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 ย้ายดิ
กูกลัวกูกลัวกูกลัว
อ้อมอ้อมอ้อมไปคนอ้อมไปคน
อย่าฆ่ากูเลยอย่าฆ่ากูเลยครับพี่
ฆ่าเลยฆ่าเลย
ถือว่าเราแบบร่วมทุกข์ร่วมสุขและคบกันมานาน
เคียวอยู่ไกลมากตอนเนี้ยมันวิ่งไปไกลมากเลย
ไหนวะ
เขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว
อย่าเห็น อย่าไปเตะอย่าไปเตะอย่ามาอย่ามา
มันมีทางลับมันมีทางลับ
เดี๋ยวฟ้องพี่ป๊อปเลย
โอ้
เดี๋ยวฟ้องพี่ป๊อปเลย
โห
เขียวไหม
เฮ้ยไอ้เหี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 ้ย
เขียว
ไอ้เหี้ย
เขียวพี่ช่วยได้เขียว
ไอ้สัส
เจอผมดักอยู่เหี้ย
เดี๋ยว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 ทำไมน้องเคียวตายง่ายจังวะเมื่อกี้ฉันเข้าไปในห้องลับเว้ยเจอรูปภาพผีสิงเต็มเลย
เออนั่งเชิญยืนดักอยู่เลยเหี้ย
เฮ้ยทำไมชีวิตมันเป็นแบบนี้เนี่ย
เสียงผมดังวะ
ต่อไปใครจะเป็นเฮ้ยอันนี้ใครเป็นอ่ะเดี๋ยวนะ
เขา
พี่กิตเป็น
พี่กิตเป็นน่ะ
โอ้
หนีสิหนี
ไปกับเพื่อนนี่แหละรอดแน่ๆ
ไอ้
พี่ไม้รอ
หา ทางไปดีๆ
แม่
อีก12วิแล้ววิ่งวิ่งวิ่งหนีวิ่งหนี
เฮ้ยแล้วทำไมขากระเพก แม่
หมดแรงอะ
เฮ้ยแล้วจะปิดห้องทำไมเนี่ยพี่ไม้ ใจร้าย
เฮ้ยผีมาผีมาโอ้
กูไม่รู้กูรู้อีกเดี๋ยวผีมา
โอ้
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
แล้ว
สบิงสบิง สบิง
อย่าตามมา
สบิง เฮ้ยแล้วมุดท่อได้ปะเฮ้ยมุดได้ เฮ้ยผีเปล่าวะผี
เอาจริง
ผี
แล้วจะรู้ได้ไงว่าผีมาไม่มาเนี่ย
ไอ
ที่ขวาไง
อ๋อ
โอ้สวัสดีโอ้พี่แป้งสวัสดีครับ
เฮ้ยเราเห็นคนอยู่แถวนี้อ่ะ
พี่แป้งสวัสดีครับเอาใครวะ
ขวา ที่ขวามันจะดูจอด้านซ้าย
เดี๋ยวก่อนเรากำลังดูจอมอนิเตอร์
ซ้ายมุมอ่ะ
อ๋อ
อยู่ฮัลโหล ไม่ปลอดภัยอ่ะ
ยืนอยู่เฉยๆเสร็จเลย
ที่หายแล้วชีวิต
เฮ้ย เราเจอแล้วเราเจอแล้วเราเจอแล้วคนนึง
วินอยู่ใต้อยู่ใต้ไม่ปลอดภัย ขี่วินมอเตอร์ไซค์กลับที่กทม
อย่ามากทมอะไรแถวนี้ได้ไหม
อาฮะอาฮะ
อยู่ไหนวะ
ฮัลโหลมาดามอยู่ไหนจ๊ะ
ไม่รู้หนูไม่รู้
หนูไม่รู้หนูไม่รู้หนูไม่เสียตังค์
นี่
อ๋อ พี่จีครับผมรักพี่มานานแล้ว
ไม่ต้องมารักฉันไปไกล
อย่าเดี๋ยวเย็นๆนะ
ก็ดีแค่ไหนอ้าวอยู่ไหน
ไหนวะ
เฮ้ยอย่าปีน
เฮ้ยลงไปล่างแล้วลงไปล่างแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนวะ แล้วเอ้ยทำไม
อย่ายุ่งกับกูไอ้ตั๊ดอย่ายุ่งกับกู
มีดวงไฟสองดวงอยู่แถวนี้
มีดวงใจดึงดวงจะมอบให้เธอ
จะมอบให้เธอเอาไว้คุย
ของ
เฮ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ไหนวะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เอ๊ะเห็น
เขาชาร์จเลยเขาชาร์จเลย
จัดเหี้ยอะไรล่ะกูไม่ใช่โทรศัพท์
<laughs> เออฮาอันนี้ฮาอันนี้ฮา
ไอ้มุกนี้ซื้อต่อได้ปะ
ไปเลยฮะ
52
ไหน
พี่ไม้
เฮ้ย
ต้อง
รอดอยู่หรือ
ครู
อยู่ไหนวะ
เปล่า
เหลือใครมั่งวะเนี่ย
เฮ้ยมีข้างล่างคนนึงมีข้างล่างคนนึง
เฮ้ย ใครวะ นั่นไง นั่นไงมึงเสร็จกูแน่ เสร็จกูแน่
เฮ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
อ่ะฮะ
ใครยังไม่ตายมั่ง
หนูยังไม่ตายหนูเมียพี่ไม้ค่ะหนูยังไม่ตาย
หนูจะแบนหนูจะแบนหนูจะอ้าว
ตายแล้ว
เราต้องอยู่คู่กันนะพี่ไม้
เฮ้ย ไหนวะ
เหรอ
จ้ะ
มันไม่ใช่ละ
มันเข้าไปไม่ได้อ่ะไหนเข้าไปอีกห้องยังไงวะ
ใช่
กูไม่รู้
อยู่ไหนกันนะ
โห 30 วินี่มันอันตรายมากเลย
ชีวิตรู้สึกเหมือนมีอันตรายไงไม่รู้อะ
ห้องนี้เปล่าวะ นี่ไงไอสัตว์ใช่ป่ะเอ้ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ออกมาเหอะเราเป็นมิตรนะ
ไม่ออก
มันเข้าไปยังไงอ่ะ
ออกมาเร็ว
ไม่ออกไอ้สัส
พี่ไม้พี่ไม้ต้องรอดนะพี่ไม้
กูอยู่ข้างบนกูอยู่ข้างบน
มันเห็นนะแต่มันไปไม่ถูกอ่ะฮัลโหล
ตามห้องลับมันเยอะกันเงี้ยแหละ
โอ้ย
เฮ้ย
สบายแล้ว
คนหรือเปล่าวะอ๋อผี
เจอเอง โอ้หมด
ผี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เวลาแล้วว่
พี่ไม้หนูตาย
กูมาแล้ว
า
แล้วพี่ไม้
ฆ่าไม้คนเดียว
อ๋อรอด
อะไรวะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ชิวอ่ะ โคตรกากอ่ะ
โอ้ย
ใครที่โหลวะ
มาดามจีแอบมาดามจีแอบอยู่ในท่อ
มีใครยังไม่ได้เป็นผีบ้างปะเนี่ย
เขาเนี่ยไม่ได้เป็นเลย
เป็นด่าน
ผม
อีกรอบมาอีกรอบหนึ่งเปลี่ยน map เปลี่ยน map
เป็นแมป
ไฟไซส์
ได้จัดไป
โอ้ด่านไปใส่ไม่วิ่งอย่างเดียวนะ
อันนี้ด่านอะไรอ่ะด่าน
เสียวเลยแค่ได้ยินชื่อ
ด่านจาพนม
โอ้ใส่
ซื่อ
ชื่อ
โอ้คิมุจิเดซึ
ยังไม่เต้ยังไม่เต้
กดสิครับ
ก็ขนลุกเลย
มา กดเลยค่ะ
อ๋อ อีตา
เดี๋ยวเคียว
เขียวเดี๋ยวเป็นอะไร
เป็นอะไรวะ
นี่เธอเป็นอะไรของเธอน่ะ
หิวข้าวก็ไม่บอก
มดกัดแตดเหรอ
เด็กดูเยอะนะคะคุณ
อ๋อกลัว
เออเหนื่อย
โอ้โหอ๋อ
เอาชิบหายแล้ว
โอ้ยไปทางไหนดีไปทาง
ใครเป็น
เฮ้ย
ไม่
ไหนดีพักพวก
ไอพี่ไม้ไม่เป็นว่ะ
ครับไม่ครับเป็น
พักพวกไปเร็ว
ไม่ครับเป็น
ตกมาในไฟดวงไฟประหลาด
ชิบหายแล้ว
เมื่อมีไฟ
ชายชุดแดงชายชุดแดงทำอะไรอ่ะ
ลุกขึ้นจับจ้า
ชายชุดแดง
สนุกละกู
เปิดดิสโก้เทค
ออกไป พวกแกออกไป
เปิดดิสโก้เทคตึงตึงตื้อตื้อตื้อตึงตึงตึงเอาเฮ้ยหายไปไหนวะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้าพี่หายไปไหน
เปิด flashlight เปิดตัวอะไรนะ
มันมืดมาก
กด F ไงเฮ้ยก
เปิดกด F
ว้าย flashlight ตัวไหน
ดมาแล้ว
มันโผล่เร็วไปไหมนะ
ไหนมันดูกล้องยังไงวะ
กดคลิกขวา เฮ้ยกดคลิกขวากด
คลิกขวาแล้วมีอะไร
Z Z X
ทำไมผมได้ยินเสียงตีนอะกูได้ยินเสียงตีน
เฮ้ยเสียงมันดังมากอะเสียงฝีเท้าอะ
ดังมากจริงๆ
ทำไมเรียกหมาป่าแน่เลยเนี่ย
เฮ้ย Haruhi
เฮ้ยเกิด
ทำไมกูไม่เอาอย่าอยู่กับกู
อะไร
ไอ้กูติดอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้สัส
วิ Haruhi พี่ไม้อยู่ไหนอะ
ไม่ติดไอ้สัตว์ไม่ติดท่อไอ้เหี้ย
ไม่รู้
อยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ไหนกันเนี่ย
อย่าไม่ต้องตามมา
คุณกิตไปซ้ายเลย
โอเคโอเคไอ้เหี้ยไม่ติดท่อกูใส่กิ๊บหายเลย
ลิฟต์
อย่า อย่า
ไปด้วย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 
เฮ้ย
แอบจะขึ้นลิฟต์ไปด้วยเด็ก
เฮ้ยเฮ้ยผี ผี ผี
เดี๋ยว
เอามาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
กูตกใจ
เห็นจะขึ้นลิฟต์จะเปลือไปด้วยไง
กูวิ่งมา
แป
โยมันยิง้
เจอ
ง
เลย
แป้ง
โอ๊ย
โอ้ยกูเหนื่อย
ด่านนี้มันง่ายหรือกูอ่อนวะเนี่ยพูดเลย
ตอนนี้ใครเป็นใครยังไม่ได้เป็นผีบ้างคะเนี่ย
โคตรกากไง
ผมยังไม่เคยเป็นเลยเนี่ย ยังไม่เคยเป็นผีตัวแรก
โอ้
โอ๊ยมันไม่ไหวแล้วมันรู้สึกกดดันมากค่ะ
อ้าว
ปวดหัวเลยอ่ะ
อ้าว STER PINX เป็นอ่ะ
แต่ STER PINX เป็นว่ะ
อุ้ยง่ายแล้วง่ายแล้ว
เฮ้ยเรามารวมหัวรวมหัวรวมหัวรวมหางกันดิ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งติดแต่โคตรเซ็งอ่ะ
ด่านนี้อยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่ตรงทางเดินเนี่ยเห็นปะไอ้ปุ่มตรงเนี้ย
ง่ายแล้ว
มันจะเป็นกรงเว้ยนี่ไงกดคลิกปุ๊บ
ไหนไหนไหน
โอ้ยเฮียล่วง
ไหน
เอา
อ๋อมา
เฮ้ยไปไหนกันวะรอกูด้วยเอา
มันจะเป็นกับดักอะไอ้พวก
ไหนกด
เฮ้ย
ตรงนั้นอะ
แล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
ไหนวะ
เอาเชี่ยขังตัวเอง
เออขังตัวเองแม่งเลยไป เฮ้ย
จะกดสิ
ตรงนี้มันเป็นทางลงเว้ยมุมนี้ก็ได้
เฮ้ยพี
อุ้ยอุ้ย
แล้วก็กด
่มาแล้ว
คลิกขวามือไว้
ผีตุ๊ดมาแล้วผีตุ๊ด
พี่ไม้อยู่ไหนพี่ไม้ไปเร็วไปเร็ว
โอเคเคียวลง
อยู่ไหนกันนะ
อย่ามาเอาตูดผม
มาทางอยู่
อยู่ไหนกันนะอยู่ไหน
เลยอย่าเอาตูดผมเลย
แกเรารักกันเปล่าแกเรารักกัน
กันนะ
อุ้ย
ไอ้สัตว์จะปิดประตูทำไมเลย
<laughs> อย่ามาเอาตูดผมเลย
กลัวอะไรแล้ว
อย่ามาเอาเฮ้ยทำไมเหมือนกูเห็นอะไรวิญญาณ
มันไม่กลัว
ไอ้เหี้ยไปไหนกันวะ
ก็ฉันคือวิญญาณที่ถูกทรมาน
คุณกินอยู่คนเดียวเหรอ เหงาบอ
เรารบกันมาตั้งนาน
โอ้ยรู้สึก ปล่อยมากเลยอะน้องเคียว
จ๋า
อยู่แถวนี้แหละแถวนี้แหละแถวนี้มันปลอดภัยอยู่มันจะไม่มี
เฮ้ยหลังหลังหลังล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
หลังอะไรวะหลังอะไร
เฮ้ยแล้วหายไปไหนวะหายไปไหนวะแล้วคือหาย
เหี้ยมันมาแล้ว STER PINX มาแล้ว
เฮ้ยใครโดดอยู่วะ
อะไร
ใครมากัน
สเตอร์พิงอยู่ไหน
เอามา
STER PINX อยู่ไหน อยู่ข้างบนไว้ก่อน
คือกูกลัวคือกูกลัวไงคือกูกลัวไง
เย
กู้กลัววิญญาณกู
เพื่อนรักเธอมากเลยนะนะ
เฮ้ยแล้วกูโดนได้วะ กูโดน
เอาเหลือ
เอา
อีอ้วนแดก
อีกคนนึงเหลืออีกคนนึงเหลืออีกคนนึงเหลืออีกคนนึง
ตาย
โอ้ยสองศพสัตว์ได้
เอาละค่ะ
ไอ้เกีย
รอกูด้วยรอกูด้วย
เดี๋ยวทุกคนเมื่อกี้ฉันตายเพราะฉันติดบั๊กซอก
ซอกตึก
เธออย่ามาโทษใครฉันเก่งฉันสวยและฉันเก่งเข้าใจไหม
อ่ะขึ้นลิฟต์กัน
understand me yes I do
ฉันติดบั๊กอะแก
ไอ้เหี้ยมันมืดอย่างนี้
กากอะ
โอ
แกดัน
กู้
แก
ฉัน
เห็นแล้ว
เสร็จแน่ แกเสร็จฉัน
สวัสดีค่ะ
กูเห็นผี
แน่
ฮัลโหล
แกเสร็จฉันแน่
ไม่นะไม่นะไม่อย่า
กระโดดดึงดึงเป็นมาริโอเลยนะอีดา
แดก อ้าวตัวอะไรวะเนี่ย
เอากูยอมแล้วอ่ะกูไปไหนเอาไอ้
ใครวะ
กูยอมละด้วยนะ
เหี้ย กูไปไม่ได้อ่ะ
ดวงไฟฉันเห็นดวงไฟ
โอ้ยแล้วกูคนเดียวอีกแล้วจัดเลย
พี่กิดหัวสีชมพูแบบหาง่ายมากอะ
ฮัลโหล
<laughs> โคตรหา
แม่งเอ้ยบาลงบาเลียด้วย
ยังเหลืออีกหนึ่งคนใครเอ่ย
กูว้าย
ไอ้เหี้ยพี่ไหม
พี่ไม้อยู่ไหนวะ
อยู่แถวนี้เลยอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
ไหนวะ
เหี้ยอย่ามาโยนกู
ไหนวะอยู่บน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 
เฮ้ยด้านบนด้านบน จะขึ้นยังไงวะเนี่ย
พี่ไม้ขาพี่ไม้
มันเปิดกับดักเว้ยทุกคนมันฉลาดมันฉลาด
หน่อยแน่ขี้โกงนึกนะ
กูฉลาดมาก กูไม่มีอะไรแล้วในตัวตอนนี้ มีแต่หมอยและ
พี่ไม้
ขึ้นลิฟต์
รอยยิ้ม
จ๋
ขึ้นลิฟต์
พี่ไหมมันมีหมอยที่หนวด
า
เดี๋ยวอันนั้นเรียกเขาป่ะหลอน
เฮ้ยพี่ไม้ลงมาด้านล่างแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่ไม้ลงไปล่างแล้ว
พี่ไม้พี่ไม้
เร็ว ล้อมล้อมล้อม
พี่ไม้
อย่ายุ่ง
พี่ไม้
เฮ้ยทำไมรอด้วยทำไมรอด้วย
พี่ไม้
อย่ายุ่งกับกู
พี่ไม้พี่ไม้
ทำไมรอด้วยทำไมรอด้วย
รอ ทำไม
ไม่รอ
รอน้องด้วยน้องกลัว
พี่ไม้เร็ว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 ข้างบนข้างบนข้างบน
อยู่เป็นเพื่อนน้องที
โอ้ย
โอ้โห
แม่งเอ้ยเก่งชิบหายเลย
แม่งเซียนว่ะ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะทำไมพี่ไม้ถึงแบบหลบหลีกเร็วอะคะ
แม่ง
ดูกล้องไม่เป็นนะ
พี่ไม้แม่งต้องไปซ้อมแน่เลยอะ
เออครั้งนี้ไม่ได้ดูกล้องเลยว่ะลืม
เออ
เอาทำไมกูเป็นผีกันเนี่ย
ดูยัง
ใครวะ
เอาพี่กิตเป็น
อีกแล้วเหรอ
กดคลิกขวาแล้วมันก็เป็นจอเขียวๆอ่ะมันดูยังไงอ่ะ
กด Z กับ X มัน
มันต้องกด
มุม
จะสลับกล้อง
Z กับ X ไงเหมือนแบบ
จะเป็นกล้องแต่ถ้า
เลื่อนไปอ่ะ
ใช่ค่ะมัน
กด
เฮ้ยเห็น
จะสลับกล้องกันนะแก
ขวา
เมื่อกี้ผมเห็นแล้วและเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนรอกูด้วยครับเพื่อน
คลิกขวาตรงมุมซ้ายล่างอ่ะมันจะเป็นรูปหน้าคนอ่ะ
จะบิง อยู่หลังเธอนะพาไปด้วย
เราควรรวมตัวกันเราใช้วิชาลับ
เนี่ยกับดักนี้ก็ได้เนี่ย
มันจะขัง พี่
อย่า
เดี๋ยวก็
ใหม่ไม่ชอบ
ขัง
รอมันขึ้นมากดดิวะ
ขังคนอื่นเดี๋ยวมันก็ตายหมู่หรอก
เออเนี่ยแล้ว
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เชี่ยมาแล้วเนี่ย
กูตกใจ ไหนตามพี่ไม้ไปตามพี่ไม้ไป
นี่ฉันจะไปแถว หลุมศพ
พี่ไม้
ตรงนี้มันสัญญาณยังชีพมันเริ่มไอ้นั่นนะ
ฮัลโหล ย่องยัง
ใคร
กูว่า
ไงอ่ะ
จะอาสาดูกล้องมั่งวะ
ไม่ปลอดภัยแล้วมันเริ่มเป็น5 คนแล้วเธอ
เฮ้ยเฮ้ยย่องยังไง ผีมาแล้วหรือเปล่า
ใครจะอาสาดูกล้องมั่งร้อน
เฮ้ย ผีอยู่ไหนวะ
ไหนไหนไหนขอดูก็ได้ดู
ผีเงียบมากอ่ะผีโคตรสเต็ปดีอ่ะ
เฮ้ยดูให้ก็ได้
ไม่รู้อยู่ไหนแต่
เฮ้ยเฮ้ยเสียงผีเข้า
เอ้ยผีมาใกล้ผีมาใกล้ <laughs> อยู่ไหนวะ
ไม่รู้อยู่ไหน
ไอ้นี่ไงนี่ไงสัตว์นี่ไงโอ้ยกูกลัวแล้วกูกลัวแล้ว
กูไปก่อนแล้ว
เดี๋ยวพี่กี้
กูไปแล้วอ่ะ
เดินผ่าอ้อมเลยอ่ะ
คือกูไปแล้วไงคือกูไปแล้วไง
เดินอ้อมเลย
คือกูไปแล้วไง
ผีก็เรียกผีตับตับ
อย่า
โคตรเนียนเนี่ย
รีบมึงไวๆรีบมึงไวๆ กูทันเฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วมึงกดทำไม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 
อ๋อมันขึ้นลิฟต์มันขึ้น
ลงมาลงมาลงมาลง
แล้วมึงกด แล้วมึงกดทำไม
มาลงมา
แล้วมึงกดทำไมพี่กิตแล้วพี่กดทำไม ไอ้สัตว์เอ้
โอ้ยเชี่ยเราตายกันหมดอีกแก
ย
แกล้งเคียวเลยลิฟต์ไปสัตว์
อุ้ยใครหลบอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นนะข้างล่างอ่ะ
หัวร้อนเลย
ไอ้เหี้ย อย่ามายุ่งกับกูดิ
อย่าแกล้งเคียวเลยลิฟต์ไปสัตว์ว่า
หัวร้อนเลย
หัวร้อนอีกแล้ว เออ
เออ
เห็นใครอยู่ตรงนั้นน่ะ
ตรงไหนวะ
ไม่มีใครอยู่ค่ะ
แถวโครงกระดูก
ไม่มีใครอยู่จริงๆค่ะมาผิดบ้านหรือเปล่า
เฮ้ยเหลือสองศพ
เราต้องอ้อมไปอีกทางหนึ่งดีกว่านะ
สองศพ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเอาแล้วมันไม่ตายวะมึงต้องตาย เฮ้ยทำไมมันวิ่งเร็วกว่า แล้วเอาแล้วไปไหน
วาย
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาอยู่ไหนวะเฮ้ยกูติดกระจกอยู่ไหนวะ
ไหนวะ
เหนื่อยเว้ยเหนื่อยเว้ย
รอลิฟต์หรอรอลิฟต์หรอ
ที่ดอกก็ช้าจังเลย
เชี่ย กูอีกแล้วเหรอคนเดียวเนี่ย
เดี๋ยวตอนนี้เหลือใครตอนนี้เหลือใคร
กูอีกแล้วเหรอ
พี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้ โอ้ละลอกรอบด้านเลยเอามึงมาล้อมกูมา
<laughs>
ข้างบนข้างบน
เมื่อกี้ใครรอลิฟต์วะ
ฉันนี่แหละรอลิฟต์แก
อ๋อรอลิฟต์รอลิฟต์
จอแจ๊จอแจ๊จอแจ๊
ลิฟต์โคตรกากเลยอะ
ข้างบนสุดข้างบนสุดข้างบนสุด
จอแจจอ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเห็นใครอ่ะ มี
เฮ้ยโดนลงไปไหนแล้ววะ
เอาโดดแล้วเหรอ แหม
เฮ้ยมันมุดท่อมาโดนแล้วมันมุดท่อมาโดนแล้วมา
แล้วพี่ไม้คะ
เร็วเลย 20 วิตามล่าเร็ว
ไม่
พี่ไม้ต้องเล่นไมครับ
เอาให้ตายเอาให้ตาย
อุ้ย
เอาให้ตาย
อยู่ไหนวะอยู่บนอยู่บนอยู่บน
พี่ไหม รอน้องก่อน
พี่ใหม่แม่ง
โคตรเซียนอ่ะจริงๆ
เอียน แม่งนักวิ่งชิบหายเลย
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
รอก่อน
ไม่ละ
ไหนวะ
เอาแย่ว่า
โอ้โหเมื่อกี้แทบตาย
อีกแล้ว
พี่ไม้โคตร
เรียบ
วินอีกแล้ว
เก่งเลยอ่ะ
โอ้โห
ไม่ขี้โกงปะเนี่ย
พี่ใหม่แม่งโกงไม่ใช้สูตร
แม่งเทพทูมากอ่ะ
กูเจ็บ
พี่ใหม่แม่งเติมเงิน
เหี้ยโคตรโกง
เติมถูก
ฉันจะแจ้ง GM แบนเดี๋ยวก่อน
โอ้
โอ้ย
เหนื่อยวะไอสัตว์
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เล่นเกมนี้แล้วแคลอรี่ผ่านไปประมาณ 20,000
เดี๋ยวไม่ใช่หนังผี
ไป
แล้วพี่ไม้ได้ดูกล้องบ้างเปล่า
บอกลาท่านผู้ชมก่อน ไม่ได้ดูกล้องเลยอ่ะมีใครดูกล้องบ้างไหม
ฮะ
กูวิ่งอยู่
ดูแต่ดูไม่เป็นนะดิ
สับตีนแตกอย่างเดียวมันดูที่ไหนวะ
อ๋อวิ่งอย่างเดียว
มองไม่เห็นผี
กูไม่ดูนั้นเลย
โอ้ เหนื่อย
พี่ใหม่เล่นเก่งมากอ่ะ
เทพไงบอกแล้ว
ดีเลยหนูอยากได้เป็นผัว
อ๋อ
อ่ะ
เอาไปเอาคุณกิตก่อน
what the fuck
ทุกคนบ๊ายบายหน่อยเร็ว
บ๊าย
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 บาย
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 บายเหนื่อยมาก
บ๊ายบายพวกกากดูดิ
แล้ว
อะไรอยู่วะแม่ง
บายพี่แป้งอย่าลืมนะคะ
พี่ใหม่แม่งเทพทรูอ่ะ
ดูดิเดทศูนย์ว่ะ
พา 200ด้วย
ดูเดทศูนย์ว่ะ
โอ้แม่ง
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ คอมเมนต์ Subscribe ด้วย
ชอบกดไลค์
unsub ด้วยก็ดี dislike ด้วย
เม็ดแรกเม็ดแรก
รอเล่น
เม็ดแรก
ดีไม่บอก
นางเขียวอยากได้อันซอฟเหรอวะ
unsub ของไอ้แป้งพอแล้ว
รอเล่นรอเล่นรอเล่น
ได้
unsub พี่แป้ง
ไม่
ไอ้ผมเม็ดแรก
ผมแรก ยังไม่ทัน
ฝาก บอกเขาดีฝากกด report กับสแปมช่องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว STER PINX ได้หลุดออกจากวงโคจร
นี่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  นี่ดู
อะไร
ดูเลยวะ
เฟิร์สเมน
เฮ้ยเขียนผิดไอ้สัส
เฟิร์สเมน
อะไรอ่ะพิมพ์ก็ผิด
เฟิร์สเมท
First เป็น
โอ้พิมพ์ก็ผิด
ใครมีเม็ดอะไรจะลูก
เมนแรกเมนแรก
อ๋อ
อ๋อ first เม็ดเลยมาเป็นเม็ดเลยตอนนี้
มาเม็ดเลย
อะไรพี่ไม้จะกินกล้วยใช่ไหมคะนะ
กล้วย
เดี๋ยวอะไร
ด้วย
he
เขาผู้ชายเขาผู้ชาย
go to school by bus
บายบาย
บาย
ไปแล้ว no.
บาย